นั่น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 แหละนั่นนั่นรูหนอน
ไม่ต้องละล่ำละลักหรอกรอมมันเป็นทรงกลม
ก็ใช่นะสิ นายคิดว่าเป็นรูเหรอ
ไม่นะเพียงแต่ภาพประกอบทั้งหมดที่ฉันเคยเห็นเนอะ
รูปพวกนั้นเอามาใช้ประกอบให้เห็นภาพ พวกเขาบอกว่านายอยากจากตรงนี้ มาตรงนั้นแต่มันไกลมากถูกไหม
อืม
รูหนอนบิดอวกาศอย่างนี้เพื่อให้นายมีทางลัดเข้าไป มิติที่สูงกว่า โอเคเพื่อแสดงภาพ พวกเขาต้องเปลี่ยนอวกาศสามมิติให้เป็นภาพสองมิติเปลี่ยนรูหนอนเป็นภาพสองมิติรูปวงกลม วงกลมที่เป็นสามมิติคืออะไร
ทรงกลม
ก็ใช่นะสิรูที่เป็นทรงกลม แต่ใครใส่มันไว้ใครที่เราต้องขอบคุณ
ฉันจะไม่ขอบคุณใครจนกว่าเราจะปลอดภัยออกไปจากที่นี่รอม ต้องทำยังไงโนโย
ไม่มีใครรู้
เคยมีคนรอดใช่ไหม
ก็ต้องมีบ้าง
โอ้ อา ทุกคนพร้อมจะบอกลาสุริยะจักรวาลกันหรือยัง
ลาแล้ว Galaxy เรา
ไปกันเลย
ปุ่ม control ไม่ทำงาน เรากำลังผ่านจักรวาลบล็อกมันเป็นอวกาศนอกสามมิติเรา เราทำได้แค่บันทึกและสังเกตการณ์
นั่นอะไร
คงจะเป็นพวกเขา
บิดงอ space time ไม่ไม่ มันคืออะไรอ่ะ
การทักทายแรก
เรา มาถึงแล้ว